เล่าเรื่องรถล้มเกือบตายให้ฟังหน่อยได้ครับ จะมาเล่าประสบการณ์ของผมนะครับ จะรับฟังหรือไม่รับฟังก็อยู่ที่ตัวน้องนะครับ ก่อนไปฟังเข้าไปกดลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลด Bigo ผมจะไลฟ์ห้าทุ่มนะครับ รถคู่ใจ Yamaha Fino กับชุดนักเรียนหญิง เมื่อ เก้า ปีที่แล้วประมาณอายุ สิบห้า ครับ พี่เข้าใจว่าเวลาออกไปเป็นแก๊ง เป็นร้อยคัน มันตื่นเต้น มันสนุก โชว์เฟี้ยว โชว์หญิง เมื่อก่อนไปปิดถนน ไปแข่งรถกันเกือบทุกวัน แต่สุดท้ายแล้วมันทำให้คนอื่นเดือดร้อน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ชาวบ้าน แล้วก็พ่อแม่ของเรา โดนจับตอนนั้นคิดว่าตัวเองเฟี้ยวมาก แต่เรื่องแบบนี้พอโตแล้วมันน่าอายครับ ถ้าลูกอยากทำตาม ผมก็ไม่รู้จะบอกลูกยังไงดี แต่ที่ผมทำได้ก็คือ เอารูปแล้วก็คลิปวิดีโอ รูปขวาสุด อันนั้นคือวันแรก ผมไม่มีสติอยู่ใน ไอ ซี ยู ประมาณ สอง วัน พอลืมตาขึ้นมา มองเห็นแค่ข้างเดียว นึกว่าตาบอดอีกข้างหนึ่งไปแล้ว เพราะมันมองไม่เห็นเลย ปากแตก คางแตก พอเห็นตัวเองในกระจกคิดว่าตัวเองจะหน้าพังแบบนี้ไปตลอดชีวิต ส่วนอันนี้หัวแตกครับ หมอบอกเหลืออีกแค่สองเซน เกือบจะเป็นเทวดาน้อยไปแล้วครับ พ่อแม่พี่ชายครอบครัวที่ดูไบเขาบินมาหาผมเลยครับ คิดว่าผมจะตายแล้ว พอผมลืมตาขึ้นมาเห็นพ่อตัวเองนั่งก้มหน้าอยู่ จะร้องไห้ ผมเลยคิดว่าจะเลิกขับมอไซค์แบบซิ่งแล้ว พอเลิกขับมอไซค์ก็ขับรถเก๋ง อันนี้ตอนอายุ สิบแปด แต่ว่าอันนี้มีคนตัดหน้าผมครับ เกือบตายเหมือนกัน แต่ว่ารัดเข็มขัดไว้ ก็เลยโชคดี คิดได้ตอนนี้ยังไม่สายไปนะครับ เลิกห้าว อย่าคิดว่าตัวเองเก่งหรือว่าไม่มีวันคว่ำไม่มีวันรถล้ม อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดครับ